สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Ik Queue San นะครับ กับรายการชวนอ่านมังงะ EP 13 นะครับ วันนี้อยู่กับเรื่อง รุ่งอรุณของปราชญ์ตกงานนะครับผม ค่ายสยามคอมิก เล่มนี้เป็น 15 บวกเนาะ ก่อนที่จะพูดถึง หนังสือการ์ตูน รบกวนเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ โอเค วันนี้นะครับก็ เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยผมไปได้หนังสือเล่มนี้มา แต่ปัจจุบันน่าจะมีออกเล่ม3เล่ม3แล้วมั้ง ประมาณเล่ม3เนาะ รุ่งอรุณของปราชญ์ตกงาน ตอนแรกอ่ะก็ลังเลว่าจะแบบเอ้ยจะเอาหยิบมาชวนอ่านหรือเปล่า คือก็เลยลองเอามาเล่มนึงก่อน ลองเอามาอ่านเนาะ ถามว่าเล่มแรกเนี่ยน่าสนใจไหม คิดว่าถ้าเต็ม10เนี่ยเล่มแรกผมก็ให้ประมาณ6 หรือ7ประมาณนี้เนาะ ประมาณ6 7ประมาณนี้7ประมาณนี้ คือ เล่ม1มันยังไม่ได้มีแบบ เนื้อเรื่องอะไรมากมายเนาะ ก็กะว่าเดี๋ยว อาทิตย์หน้ากะว่าจะไป เอาเล่ม2มาอ่าน แล้วก็ มาดูอีกทีนึง <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แต่วันนี้ก็คืออยากให้ดูเนี่ยหน้าปกก็ สวยเนาะ สวยไหม สวยเนาะ สวยอยู่ สวยแหละ สวยอยู่แปลว่า ไม่สวยเหรอ สวยอยู่แปลว่าสวยเนาะ เล่มละ90บาท คือรุ่งอรุณของปราชญ์ตกงานเนี่ย ถ้าจะให้เล่าเนาะ ก็ คนเนี้ยเป็นพระเอก คนนี้เป็น จอมมารเนาะ อารมณ์แบบเป็นปีศาจอ่ะเป็นปีศาจประมาณนั้น คือ เรื่องรุ่งอรุณของปราชญ์ตกงานเนี่ย มันจะในเรื่องประมาณแบบ เหมือนอยู่ในต่างโลกอยู่แล้วอะ คือในโลกเนี้ย เมื่ออายุครบ13เนี่ย ก็จะถือว่าแบบ โตแล้วเนาะ บรรลุนิติภาวะ เมื่อบรรลุนิติภาวะเนี่ย ทุกคน ก็จะต้องเข้าพิธี เหมือนพิธีรับตราประทับเนาะ แบบนี้ แล้วมาลุ้นว่าตัวเองอ่ะจะได้เป็นอาชีพอะไร นักปราชญ์จอมเวท นักดาบ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ พรีส อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นักบวช ก็มาลุ้นกันตอนอายุ13ว่าจะได้เป็นอะไร แล้วก็ได้พลังอะไรเนาะ ทีเนี้ยพอพระเอกได้พลัง อันนี้มา ก็จะแบบมีปาร์ตี้เนาะ ปาร์ตี้มาชวนพระเอกเข้าแก๊ง ไป ล่าบอส ไป ดันเจียน อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พลังของพระเอกอะ มัน เขาเรียกอะไรมันเทพเกิน มันเทพเกินไป มันเทพเกินไปอย่างงี้ ก็เนี่ยคือ พลังของพระเอกเนาะ แบบ เรียกวิญญาณอะคือมีวิญญาณอยู่รอบๆตัวทำสัญญากันแล้วก็แบบให้วิญญาณนั้นมาอยู่กับตัวเองแล้วก็ใช้พลังของวิญญาณนั้นได้คือบางครั้งก็มองผ่านวิญญาณได้ให้วิญญาณไปอ่านหนังสือหรือใช้พลังของวิญญาณอะคือปล่อยลูกไฟอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าออกมาสู้อะไรเงี้ยเนาะประมาณนั้นประมาณนั้น คือแบบ พลังของพระเอกมันอารมณ์แบบโกงอะโกงแล้วแบบ เหมือน ใช้วิญญาณใช้ศพอะไรเงี้ย แบบมัน ถ้าไปอยู่ปาร์ตี้เดียวกับที่มันมีผู้หญิงอะเขาก็จะแบบ อารมณ์แบบรังเกียจอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันไม่ได้สวยงามมันไม่ได้เท่เนาะวิชาของพระเอกอะ สุดท้ายก็นี่เลย ตกงาน ตกงานเหมือนโดนบอยคอตอะเนาะให้พระเอกออกจากตี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูสาเหตุแล้วกันว่าสาเหตุในเรื่องมันเป็นยังไงแต่ เปิดมาสักพักหนึ่งมันก็จะตกงานเฉยอะไรเงี้ยพระเอกต้องส่งเงินอะคือต้องทำงาน ล่ามอน ส่งเงินให้ที่บ้านอะไรเงี้ย ก็หา งานเพื่อที่จะได้เงินเนาะ เมื่อตกงานก็พระเอกก็ไปลุย dungeon คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็กะว่าจะไปแบบ ตีมอนเบาๆดันไปเจอ แบบ ที่อยู่ของปีศาจอะ แล้วแบบ ที่อยู่ของปีศาจนี้ไม่ใช่ว่าใครจะเดินเข้าไปได้ง่ายๆเนาะมันจะมีบาเรียกั้นอยู่ พระเอกเข้าไปปุ๊บ ไปแตะแล้วก็ใช้พลังของตัวเองนี่แหละคือพลังพระเอกแม่งโกง แม่งโกงแบบ โคตรโกงอะ แบบแตะปุ๊บ ไม่ได้ให้มันพังนะ ให้แม่งแบบ เขาเรียกอะไรเสื่อมสภาพคือบอกเอ้ย ให้มันกลายเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ จับปุ๊บให้มันเสื่อมไปแบบสภาพไป200ปีอะคือ เวลาเหมือน เขาเรียกอะไรนะ บวกเวลาเข้าไปกับ เกราะอันนั้นอะให้เกราะอันเนี้ยมีอายุ200ปีแล้วมันก็สลายไปเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่จะอยู่ถาวรเนาะพอพระเอกเร่งๆๆๆไปให้มันอายุ200ปีอะ พวกบาเรียพวกแบบ เวทคุ้มกันอะไรเงี้ยมันก็เสื่อมสภาพไปพระเอกก็เข้าไปได้ง่ายๆอย่างเงี้ยปีศาจมันก็งงอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยทำไมถึงเข้ามาได้ ทุกอย่างทุกคนแตกตื่นหมดเลยเนาะทำไปทำมาสุดท้ายไปทำงานกับปีศาจอะไรเงี้ย อันนี้เกริ่นก่อนเนาะ คือเหมือนเขาโลกเนี้ยมันจะมีปีศาจที่แบบเป็น เป็นใหญ่อะเป็นใหญ่อะตัวแม่ทัพอะไรเงี้ยอยู่ประมาณ7คนเนาะ อันเนี้ยพระเอกไปเจอคนนี้ คือแบบยังไม่ได้ทำอะไรเหมือนไปปุ๊บก็ถูกใจ คนเนี้ยเขาถูกใจพระเอก ก็เลยรับเข้าทำงานไปอยู่แบบส่วนตัวเนาะอยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ย มี service นิดหน่อยเนาะ ก็นิดหนึ่งไม่ได้แบบ18บวกแต่ก็มี service นิดหน่อย เนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้ไม่ถึงไหนนะครับก็นี่แหละ เล่ม1พระเอกเข้าไปทำงาน กับปีศาจแล้ว คือเชื่อว่าเล่ม อ๋อ มันก็มีอยู่ประมาณท้ายเล่มอะเหมือนพระเอก จะต้องไปสู้กับ ปีศาจ แก๊งอื่นเนาะไปปีศาจอะมันจะมีหลาย คนนี้เป็นบอส1ใน7มั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วก็จะมี แม่ทัพอีกหลายคนอะพระเอกก็เหมือนจะไปตี อีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไปตีอีกที่หนึ่ง เผอิญไปช่วยแบบปาร์ตี้ของมนุษย์ แต่พระเอกอะเขาพรางตัวเป็นปีศาจอยู่เนาะ พระเอกก็เลยแบบไปช่วยคือเหมือนกับว่าปีศาจ ที่พระเอกกำลังจะไปตีอะมันกำลังรุมปาร์ตี้ของมนุษย์อยู่พระเอกที่สวมร่างปีศาจอะก็ไปช่วยมนุษย์ ช่วยได้ด้วยแล้วก็แบบ หลังจากเนี้ยกลายเป็นข่าวลือว่าปีศาจ ตัวใหม่ที่เก่งมากๆอะเพราะมันไปช่วยมนุษย์มนุษย์เห็นว่าอันเนี้ยไปช่วยแบบ ไปฆ่าตัวบอสตัวนู้นได้ง่ายมากปีศาจตัวใหม่ได้ปรากฏขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ สนุกครับสนุก ลองไปหาอ่านดูเนาะก็เดี๋ยวถ้าผมไปอ่านเล่ม2เล่ม3แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า อันนี้ อยากจะมาชวนให้เพื่อนๆไปหามาอ่านดูก่อนเนาะถ้าเกิดว่า ใครอ่านแล้ว รู้สึกอะไรยังไง <chuckles> มารีวิวมาให้คะแนนกันด้วยนะครับผม โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมครับ ไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ